6 พฤติกรรม ของคนที่ชอบแทงข้างหลัง และชอบทรยศหักหลัง มีวิธีดูดังนี้นะคะ อันนี้คือฉบับสามก๊กค่ะ ข้อที่1นะคะ เขาจะพูดจาดีกับคุณ พูดจาชมคุณ ดีเกินกว่าความเป็นจริงในเวลาที่ ไม่ใช่ หมายถึงว่า ในเวลาที่ไม่สมควรจะพูดดีๆอ่ะ เขาพูดดีแบบชมเวอร์มาก ทั้งที่ตัวคุณเองเนี่ยก็รู้ว่า มันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เขาก็ชมเวอร์มากนะคะ ข้อที่2ค่ะ เขามักจะเข้าหาคุณ เข้ามาให้กำลังใจคุณ ในวันที่คุณประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง แต่พอวันที่คุณมีชื่อเสียงลดลง เขาคนนี้ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นลองเช็คดูนะคะว่า เขาเข้ามาอยากทำความรู้จักกับคุณ ที่คุณเป็นคุณ หรือเขาเข้ามาเพราะเขาอยากรู้จักในสิ่งที่คุณมี วันนี้นะคะ ถ้าใครที่เข้ามาคบ ใครที่เข้ามาในชีวิตเรา เราต้องเช็ค ข้อที่3 เขามักจะมีพฤติกรรมที่ เปลี่ยนกลุ่มบ่อย เปลี่ยนพรรคพวกบ่อย เปลี่ยนที่ทำงานบ่อยนะคะ อย่างเช่น รวมไปถึงการเปลี่ยนคนรัก เปลี่ยนคนคุยบ่อย เพราะอะไรคนที่มีลักษณะนิสัยชอบแทงข้างหลังคนอื่นเนี่ย เขาถึงมีนิสัยแบบนี้ นั่นก็เพราะว่า เขาตักตวงผลประโยชน์ คือคนแบบนี้ค่ะ เขาพร้อมที่จะ หักหลังคนอื่นได้ เพื่อผลประโยชน์ของเขา ยกตัวอย่างลิโป้ในสามก๊กนะคะ ลิโป้เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ แบบรบเก่งมาก แต่เราจะเห็นว่าลิโป้เนี่ยเดี๋ยวก็ไปอยู่กับเล่าปีบ้าง ไปอยู่กับคนนั้นคนนี้บ้าง ไปเป็นพรรคเป็นพวก แต่สุดท้ายลิโป้นะคะ ก็ ไม่มีจุดจบที่สวย โดนประหารด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างนี้นี่เองนะคะ ต่อให้เก่งแค่ไหนนะคะ ถ้าทิ้งศีลธรรมไว้ข้างหลัง นะคะ จุดจบของชีวิตก็มักจะไม่สวยนะคะ ข้อที่4นะคะ ต่อหน้าคุณเนี่ยเขาจะ พูดจาดีนะคะ ชม แต่ว่าลับหลังเนี่ย คือแค่ประโยคคำพูดของเขาเพียงประโยคเดียวนะคะ เขาก็จะพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังในทางที่ไม่ดี แต่เขาจะปฏิบัติ ดีแล้วก็พูดดีมากๆนะคะ ให้ระวังคนแบบนี้ ถ้าเกิดว่า คนที่เราคบหรือว่าเพื่อนเราอ่ะมีนิสัยแบบนี้เนี่ย ให้ระวังว่าเขาอาจจะเป็นหอกข้างแคร่ที่ทำร้ายเราในวันหนึ่ง ซึ่งโอเชื่อนะคะว่าถ้าใครยังไม่เจอเนี่ยจะไม่รู้รสชาติ แต่ถ้าคุณเจอนะคะ คุณจะเข้าใจ แต่โอว่าการที่เราดูคนให้ออก อ่านคนให้ออกจากคำพูดและการกระทำให้เราสังเกตคนน่ะ โอว่า การที่เราอ่านคนเป็นมีความรู้ทางจิตวิทยาบ้าง นิดนึงหรือมากๆเลยโอว่าการอ่านคนออกเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยคัดกรองและระมัดระวังตัวเองได้ดีมากขึ้นและเดี๋ยวโอมาต่อ EP 2ค่ะ